สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา และนี่คือช่วงเวลาของการรายงาน สรุปสถานการณ์ประจำวันอย่างกระชับและเข้าใจง่าย วันนี้ทั่วทั้งภูมิภาคและนานาชาติกำลังเผชิญความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ตั้งแต่ความตึงเครียดตามแนวชายแดน ไปจนถึงเหตุการณ์สะเทือนขวัญในสหรัฐอเมริกา ทีมข่าวของเราจึงคัดเลือกประเด็นสำคัญที่สุด มานำเสนอให้ทุกท่านได้ติดตามอย่างใกล้ชิด 5 เหตุการณ์เด่นประจำวันนี้ได้แก่ เวียดนามยื่นฟ้องฮุนเซนต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ แผนปฏิบัติการรบ 6 ชั่วโมงของกัมพูชาถูกเปิดเผย สหรัฐอเมริกาเตรียมตรวจสอบและผลักดันผู้ลี้ภัยจากอัฟกานิสถานกว่า 200,000 คน ระบบประกันสุขภาพของสหรัฐอเมริกาถูกกล่าวหาว่ามีผู้ป่วยเงาจำนวนมาก เหตุกราดยิงในงานวันเกิดที่รัฐแคลิฟอร์เนียสร้างความสลดใจไปทั่วประเทศ เชิญทุกท่านติดตามรายละเอียดของประเด็นแรกไปพร้อมกัน เวียดนามเดินหน้าฟ้องฮุนเซนต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ เปิดโปงเครือข่ายค้ามนุษย์ และทรมานที่ชายแดนกัมพูชา เวียดนามประกาศก้าวสำคัญบนเวทีโลกด้วยการยื่นฟ้องอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ โดยกล่าวหาว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาได้มีการปล่อยปละละเลยจนเกิดระบบค้ามนุษย์ การบังคับใช้แรงงาน และการทรมานอย่างเป็นระบบในพื้นที่ที่ถูกอ้างว่าเป็นเขตเศรษฐกิจ หรือเขตปกครองพิเศษ ตามแนวชายแดนกัมพูชา เหตุการณ์เหล่านี้สร้างความสลดและโกรธแค้นไปทั่วภูมิภาค เนื่องจากมีผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นประชาชนเวียดนามจำนวนหลายพันคน รายงานการสืบสวนของเวียดนามที่ถูกรวบรวมเป็นเวลาหลายปี เผยให้เห็นภาพที่โหดร้ายเกินกว่าจะยอมรับได้ อาคารหลายแห่งถูกปรับเปลี่ยนเป็นสถานกักขังแข็งแรงราวกับป้อมเหล็ก ผู้ถูกหลอกมาทำงานต้องทำงานวันละ 16 ถึง 20 ชั่วโมง หากทำยอดไม่ได้จะถูกลงโทษด้วยความรุนแรง ทั้งการใช้กระบองไฟฟ้า การล่ามโซ่มือเท้า การอดอาหาร หรือแม้แต่การขายต่อให้กลุ่มอาชญากรอื่น เมื่อมีคนเสียชีวิตศพจำนวนมากถูกทำลายหรือฝังอย่างไร้ร่องรอยทำให้การติดตามหาอัตลักษณ์เป็นไปด้วยความยากลำบาก เวียดนามยืนยันว่าพื้นที่ทั้งหมดอยู่ในการดูแลของกำลังความมั่นคงกัมพูชา จึงปฏิเสธไม่ได้ว่ามีความรับผิดชอบโดยตรง หลักฐานสำคัญประกอบด้วยธุรกรรมทางการเงิน ลำดับเส้นทางการเดินทางของเหยื่อ ภาพจากกล้องวงจรปิดคำให้การของผู้รอดชีวิต และเอกสารการอนุญาตลงทุนที่เชื่อมโยงกับเจ้าหน้าที่ระดับสูง รายงานยังระบุด้วยว่า เครือข่ายนี้ดำเนินงานมาเป็นเวลาหลายปี และขยายตัวได้อย่างต่อเนื่อง เพราะได้รับการคุ้มครองจากกลไกภาครัฐบางส่วน ด้านฮุนเซนออกมาปฏิเสธอย่างแข็งกร้าว โดยกล่าวหาว่าเวียดนามใช้ประเด็นนี้เพื่อสร้างแรงกดดันทางการเมือง พร้อมทั้งอ้างว่าศพและคำให้การหลายส่วนไม่มีหลักฐานแท้จริง อย่างไรก็ดี กระแสตอบรับจากประชาคมโลกกลับเป็นไปในทิศทางตรงกันข้าม หลายประเทศมองว่าการปฏิเสธของกัมพูชายิ่งทำให้เกิดข้อสงสัยมากขึ้น เพราะสื่อต่างประเทศเคยเปิดโปงเหตุการณ์ลักษณะนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่เคยมีการกวาดล้าง หรือดำเนินคดีอย่างจริงจัง ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายระหว่างประเทศประเมินว่า หากศาลยุติธรรมระหว่างประเทศรับเรื่องพิจารณา กัมพูชาอาจกลายเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ถูกดำเนินคดีด้วยข้อหาเกี่ยวกับการทรมาน และการทำให้เสียชีวิตอย่างเป็นระบบ ซึ่งจะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือ ความร่วมมือระหว่างประเทศ และเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในระยะยาว กรณีนี้ยังส่งสัญญาณสำคัญต่อภูมิภาคว่า เวียดนามจะไม่ยอมให้พลเมืองของตนถูกกักขัง ทรมาน หรือขูดรีดบนดินแดนของประเทศอื่น โดยไร้ความยุติธรรม การยกระดับคดีสู่เวทีโลกทำให้แรงกดดันถาโถมสู่กัมพูชามากขึ้น ในขณะที่หลายประเทศในอาเซียนจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะผลลัพธ์ของคดีนี้อาจกลายเป็นกรอบมาตรฐานใหม่ ในการรับผิดชอบต่ออาชญากรรมข้ามพรมแดน และนี่คือเหตุการณ์สำคัญที่กำลังเขย่าการเมืองและความมั่นคงของภูมิภาค เราจะไปต่อกันที่ประเด็นร้อนริมชายแดนไทย ที่กำลังถูกจับตามองไม่แพ้กัน แผนรบ 6 ชั่วโมงของกัมพูชาเปิดเผย ไทยย้ำชัด ไม่มีชาติใดกำหนดจบศึกแทนไทยได้ ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาถูกยกระดับอีกครั้ง หลังมีรายงานว่ากัมพูชาถูกกล่าวหาว่าวางแผนปฏิบัติการทางทหารแบบรวดเร็ว โดยตั้งเป้าให้การสู้รบยุติภายใน 6 ชั่วโมง หากเกิดการปะทะขึ้นจริง ระหว่างกองทัพทั้งสองฝ่าย รายงานชี้ว่าระบบส่งกำลังบำรุงของกัมพูชาไม่เพียงพอสำหรับสงครามยืดเยื้อทั้งกระสุนปืนใหญ่ และจรวดล้วนมีจำนวนจำกัด จึงต้องอาศัยแผนยุทธการแบบสายฟ้าแลบ เพื่อหวังสร้างแรงกดดันเชิงจิตวิทยา มีการวิเคราะห์ว่ากัมพูชาอาจพยายามประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศ รวมถึงแหล่งที่ปรึกษาความมั่นคงจากสหรัฐอเมริกา เพื่อให้แทรกแซงอย่างเร่งด่วนภายใน 6 ชั่วโมงแรก หากสถานการณ์ลุกลามเป็นการสู้รบ อย่างไรก็ตาม แหล่งข่าวทางทหารของไทยระบุชัดว่า เงื่อนไขดังกล่าวไม่สามารถยึดถือได้จริง เพราะการจะยุติหรือดำเนินการสู้รบขึ้นอยู่กับฝ่ายไทยเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่กัมพูชาจะกำหนดฝ่ายเดียวได้ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา กองทัพไทยได้เพิ่มระดับความพร้อมรบอย่างเห็นได้ชัด หน่วยงานด้านความมั่นคง มีคำสั่งให้ทหารหยุดโพสต์ภาพ หรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดน เพื่อป้องกันความสับสนในสายบังคับบัญชา ขณะเดียวกันกองทัพเรือได้สั่งระงับการเข้าชมเรือบรรทุกอากาศยานหลวงจักรินทร์เบศรพร้อมเตรียมเคลื่อนกำลังเรือไปยังพื้นที่ใกล้เกาะกงเพื่อสนับสนุนทางทะเลหากจำเป็น พื้นที่ที่ถูกจับตามองมากที่สุด คือบริเวณปราสาทตาควาย และปราสาทตาเมือนสองจุดยุทธศาสตร์ที่ถูกประเมินว่ามีโอกาสเกิดการปะทะสูงถึง 99% การที่กัมพูชาส่งกำลังพลเพิ่มเติม หลายกองพันเข้าไปประจำในพื้นที่ดังกล่าว ยิ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้น ขณะเดียวกันฝ่ายไทยก็เตรียมพร้อมทุกเหล่าทัพทั้งบก อากาศและเรือ เพื่อรับมือทุกความเป็นไปได้ นักวิเคราะห์ชี้ว่าแผน 6 ชั่วโมงของกัมพูชา อาจเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองมากกว่าทางทหาร เนื่องจากศักยภาพการรบจริงของกัมพูชา ไม่สามารถบังคับให้ไทยยุติศึกตามเวลาที่กำหนดได้ อีกทั้งไทยยังมีระบบส่งกำลังบำรุงที่เหนือกว่า และมีประสบการณ์รับมือความขัดแย้งชายแดนมายาวนาน จุดแข็งของไทยคือความสามารถในการยืดเกม หากไทยไม่ยอมเจรจาหรือไม่ยอมยุติการยิง แผน 6 ชั่วโมงก็จะพังลงโดยทันที สถานการณ์นี้ยังถูกเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาค เพราะในห้วงเวลาเดียวกัน กัมพูชากำลังเผชิญแรงกดดันจากเวทีโลก เกี่ยวกับคดีค้ามนุษย์ และการละเมิดสิทธิมนุษยชน การเคลื่อนไหวด้านทหารอาจเป็นความพยายามสร้างจุดสนใจใหม่ หรือแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อประชาชนภายในประเทศ แต่กลับยิ่งทำให้หลายประเทศในอาเซียนกังวลมากขึ้น ว่าความขัดแย้งอาจลุกลาม จนส่งผลต่อเสถียรภาพของภูมิภาค แม้สถานการณ์ยังไม่ถึงขั้นปะทุเป็นการรบจริง แต่การขยับกำลังพลและการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์จากทั้งสองฝ่ายทำให้พื้นที่ชายแดนยังคงเปราะบางอย่างยิ่ง ไทยยืนยันชัดเจนว่าหากเกิดการสู้รบ การกำหนดว่าจะยุติเมื่อใดเป็นสิทธิของไทยโดยสมบูรณ์ และไม่มีชาติใดสามารถกดเวลานับถอยหลังแทนไทยได้ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด ต่อไปเราจะก้าวเข้าสู่ข่าวต่างประเทศที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในสหรัฐอเมริกา สถานการณ์ใหญ่ 2 ประเด็นที่กำลังเขย่าภูมิภาค ทั้งกรณีเวียดนามยื่นฟ้องฮุนเซนต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ และข่าวแผนรบ 6 ชั่วโมงของกัมพูชา ล้วนเป็นเหตุการณ์ที่ประเทศไทยต้องจับตาอย่างใกล้ชิด ในฐานะประเทศที่ตั้งอยู่กึ่งกลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีบทบาทสำคัญด้านเสถียรภาพภูมิภาค ทั้งสองเหตุการณ์นี้มีผลดีและผลเสียต่อไทยในมุมที่ต่างกัน และเมื่อพิจารณาอย่างรอบด้าน จะเห็นได้ชัดว่าประเทศไทยมีจุดยืนและผลประโยชน์เฉพาะที่ควรได้รับการปกป้องอย่างเต็มที่ ในด้านผลดีต่อไทย กรณีเวียดนามยื่นฟ้องกัมพูชา ถือเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยเปิดโปงปัญหาที่ประเทศไทยเองได้รับผลกระทบโดยตรงมาหลายปี ทั้งเรื่องแรงงานผิดกฎหมาย แก๊งหลอกลวงออนไลน์ และเครือข่ายค้ามนุษย์ ที่มักลักลอบใช้พื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเป็นเส้นทาง การที่เวียดนามนำเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลระหว่างประเทศทำให้แรงกดดันต่อกัมพูชาเพิ่มขึ้นอย่างมาก และผลักให้ปัญหานี้ถูกตรวจสอบในระดับสากล ไทยจึงไม่ต้องเป็นฝ่ายออกหน้าเพียงลำพังเหมือนที่ผ่านมา แต่ยังคงได้ประโยชน์จากการที่ประชาคมโลกให้ความสนใจและติดตามอย่างต่อเนื่อง การที่เครือข่ายผิดกฎหมายถูกกดดันหนักขึ้น ย่อมช่วยลดความเสี่ยงที่ไทยต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นการลอบขนคน การใช้ไทยเป็นทางผ่าน รวมถึงอาชญากรรมข้ามพรมแดนที่สร้างความเสียหายต่อประชาชนในหลายจังหวัด ภาคอีสาน การยกระดับคดีโดยเวียดนาม ยังช่วยให้ไทยมีเหตุผลรองรับ หากต้องออกมาตรการเข้มงวดตามแนวชายแดน เพราะสถานการณ์ในระดับภูมิภาคพิสูจน์แล้วว่า ปัญหาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องในประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่เป็นภัยร่วมที่ต้องแก้ไขร่วมกัน สำหรับเหตุการณ์แผนรบ 6 ชั่วโมงของกัมพูชา แม้จะเป็นข่าวที่สร้างความกังวล แต่ก็มีข้อดีต่อจุดยืนของไทยอย่างชัดเจน การเปิดเผยข้อมูลนี้ทำให้ไทยสามารถประเมินสถานการณ์ล่วงหน้า และเตรียมกำลังรบได้อย่างเหมาะสม การเตรียมพร้อมของกองทัพไทยทั้ง 3 เหล่าทัพทำให้ประเทศอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ ไม่ว่ากัมพูชาจะขยับอย่างไร ไทยก็มีศักยภาพในการตอบสนองได้อย่างเหนือกว่าในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการส่งกำลังบำรุง ความพร้อมด้านเทคโนโลยีทางทหาร หรือความร่วมมือกับประเทศมหาอำนาจด้านความมั่นคง นอกจากนี้การที่กัมพูชาถูกจับตามองอย่างหนัก ทั้งจากคดีค้ามนุษย์ และข่าวด้านการทหารทำให้หลายประเทศในอาเซียน ระแวงพฤติกรรมของพนมเปญมากขึ้น ไทยในฐานะประเทศที่มีเสถียรภาพมากกว่า ย่อมได้รับความเชื่อถือสูงขึ้นในเวทีระหว่างประเทศ และอาจกลายเป็นแกนกลางของการหารือด้านความมั่นคงในภูมิภาค ความเชื่อมั่นนี้สามารถแปลเป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และการลงทุนในอนาคต อย่างไรก็ตาม ทั้งสองเหตุการณ์ก็มีผลเสียที่ไทยต้องระวังอย่างจริงจัง กรณีเวียดนามฟ้องกัมพูชา แม้จะส่งผลดีต่อความโปร่งใส แต่ก็ทำให้ภาพลักษณ์ของภูมิภาคโดยรวม เสี่ยงต่อการถูกมองว่าไร้เอกภาพ เพราะอาเซียนยึดหลักไม่แทรกแซงกันมาโดยตลอด ไทยอาจต้องเดินเกมการทูตอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้ถูกดึงเข้าไปอยู่ในฝั่งใดฝั่งหนึ่ง และเพื่อรักษาบทบาทผู้ประสานความสงบในภูมิภาค ในมิติความมั่นคง ข่าวแผนรบของกัมพูชาทำให้พื้นที่ตามแนวชายแดนอยู่ในสถานการณ์อ่อนไหวมากขึ้น หากมีการเคลื่อนกำลังพล หรือเกิดความเข้าใจผิดเพียงเล็กน้อย ก็อาจนำไปสู่การปะทะที่ไม่มีฝ่ายใดต้องการ ไทยต้องเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ และใช้ทรัพยากรจำนวนมากในการเฝ้าระวัง ซึ่งส่งผลต่อภาษีประชาชน และงบประมาณประเทศโดยตรง นอกจากนี้ความตึงเครียดอาจทำให้การค้าชายแดน การท่องเที่ยว และการขนส่งสินค้าถูกกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะจังหวัดสระแก้ว ศรีสะเกษ และสุรินทร์ที่ประชาชนจำนวนมาก พึ่งพาการค้าชายแดนเป็นรายได้หลัก ภาพรวมแล้ว แม้ทั้งสองเหตุการณ์จะมีผลดีต่อความมั่นคงไทยในหลายด้าน แต่ประเทศไทยต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง เพราะความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ทั้งจากเวทีโลก และตามแนวชายแดน สามารถส่งผลกระทบต่อประชาชนได้โดยตรง ไทยจึงควรรักษาจุดยืนชัดเจน คือ เสถียรภาพ ความมั่นคง และการปกป้องผลประโยชน์ของชาติเป็นอันดับหนึ่ง พร้อมทั้งเสริมสร้างบทบาทผู้นำเชิงสันติภาพในภูมิภาค เพื่อให้ทุกการตัดสินใจของไทย มีน้ำหนักและความชอบธรรม ทั้งในสายตาประชาชนและประชาคมโลก สหรัฐอเมริกาเร่งตรวจสอบผู้ลี้ภัยจากอัฟกานิสถานเกิน 100,000 ราย หลังเกิดเหตุสังหารทหารหญิงในวันขอบคุณพระเจ้า สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ด้านความมั่นคงภายในประเทศ หลังจากรัฐมนตรีด้านความมั่นคง มาตุภูมิออกมาเปิดเผยข้อมูลที่ทำให้ชาวอเมริกันตื่นตระหนกทั่วประเทศว่า มีผู้ลี้ภัยและผู้ที่ถูกอพยพจากอัฟกานิสถานเข้าสหรัฐอเมริกามากกว่า 100,000 ราย โดยไม่ได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบภูมิหลังอย่างรัดกุมในช่วงรัฐบาลก่อนหน้า เหตุการณ์นี้ยิ่งทวีความร้อนแรงเมื่อเกิดเหตุสะเทือนใจในกรุงวอชิงตันดีซี ซึ่งผู้ก่อเหตุเป็นชายชาวอัฟกานิสถานวัย 29 ปี ที่เข้าสหรัฐอเมริกาในโครงการรับผู้ช่วยเหลือพันธมิตรสมัยรัฐบาลไบเดน เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงวันขอบคุณพระเจ้า เมื่อทหารหญิงวัย 20 ปี ถูกยิงเสียชีวิตกลางกรุง ระหว่างที่เธอปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับหน่วยพิทักษ์แห่งชาติ เหตุนี้ทำให้ทั่วประเทศโกรธแค้น และตั้งคำถามต่อความล้มเหลวในการตรวจสอบประวัติผู้อพยพ โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรม รัฐมนตรีได้ยืนยันบนสื่อระดับชาติว่า รัฐบาลจะตรวจสอบผู้ลี้ภัยจากอัฟกานิสถานทุกคนอย่างเข้มงวด และผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ความปลอดภัย จะต้องถูกผลักดันออกจากประเทศทันที ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ ซึ่งเพิ่งออกแถลงการณ์ต่อสาธารณะ ได้ประกาศย้ำจุดยืนว่า เขาจะดำเนินมาตรการด้านความมั่นคงอย่างเด็ดขาด โดยจะตรวจสอบคนทุกกลุ่มที่เข้าประเทศในยุครัฐบาลก่อนหน้า และจะไม่อนุญาตให้บุคคลที่เป็นภัยต่อพลเมืองอเมริกันอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาต่อไป นอกจากนี้ยังให้คำมั่นว่าจะปิดช่องโหว่ด้านความปลอดภัยทั้งหมดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในสมัยอดีตผู้นำคนก่อน การเปิดเผยข้อมูลครั้งนี้ทำให้ประชาชนจำนวนมากรู้สึกไม่มั่นใจต่อระบบตรวจสอบผู้อพยพในปัจจุบัน และกระตุ้นให้เกิดการถกเถียงครั้งใหม่เกี่ยวกับนโยบายชายแดนของสหรัฐอเมริกา ขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงหลายฝ่าย เตือนว่าภัยคุกคามจากบุคคลที่อยู่ในสถานะยังไม่ผ่านการตรวจสอบ มีความเป็นไปได้สูง และต้องรีบดำเนินการก่อนที่จะเกิดโศกนาฏกรรมซ้ำอีก สถานการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของระบบความปลอดภัยภายในประเทศสหรัฐอเมริกา และเป็นสัญญาณชัดเจนว่าการจัดการผู้อพยพที่ไม่มีการคัดกรองอย่างรัดกุมอาจนำไปสู่เหตุสะเทือนใจได้ทุกเมื่อ ระบบโอบามาแคร์ถูกแฉมีผู้ป่วยเงาจำนวนมาก สิ้นเปลืองงบประมาณหลายแสนล้านดอลลาร์ต่อปี สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญแรงสั่นสะเทือนครั้งใหม่ในวงการสาธารณสุข หลังจากวุฒิสมาชิกผู้มีประสบการณ์เป็นแพทย์มายาวนาน ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่ทำให้ประชาชนทั่วประเทศตกตะลึง เขาระบุว่า โครงการประกันสุขภาพโอบามาแคร์ได้กลายเป็นกลไกที่สิ้นเปลืองงบประมาณอย่างใหญ่หลวง และเปิดช่องให้เกิดการทุจริตเชิงโครงสร้าง โดยมีเงินภาษีของชาวอเมริกันจำนวนกว่า 150,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี ไหลเข้าสู่กระเป๋าของบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านประกันสุขภาพโดยตรง วุฒิสมาชิกผู้นี้ยังเปิดเผยข้อมูลช็อกวงการว่ามากกว่า 35% ของผู้ที่มีชื่ออยู่ในระบบโอบามาแคร์คือผู้ป่วยที่ไม่มีตัวตนจริง เขาอธิบายว่ามีนายหน้าจำนวนมาก สามารถนำชื่อและข้อมูลพื้นฐานไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ แม้เจ้าตัวจะไม่เคยรู้เรื่องมาก่อน และแม้จะไม่มีการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลเกิดขึ้น แต่รัฐบาลกลางก็ยังคงจ่ายค่าเบี้ยประกันรายปีให้บริษัทเอกชนตามปกติ ทำให้เกิดความสูญเสียมหาศาลต่อระบบงบประมาณของประเทศ สิ่งที่ทำให้ปัญหาร้ายแรงยิ่งขึ้น คือโครงสร้างของกฎหมายโอบามาแคร์ที่ถูกออกแบบโดยบริษัทประกันเอง ทั้งข้อบังคับ ช่วงราคา และช่องทางรับเงินทำให้ประชาชนโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย ขาดอิสระในการเลือกแพทย์ หรือบริการที่ต้องการ ค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพุ่งสูงขึ้นทุกปี ในขณะที่คุณภาพไม่สอดคล้องกับราคา ส่งผลให้ครอบครัวอเมริกันจำนวนมาก ต้องแบกรับภาระหนักขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้เสนอแนวทางปฏิรูประบบสาธารณสุขใหม่ โดยเน้นให้ประชาชนมีสิทธิ์เลือกแผนประกันด้วยตัวเอง และให้โรงพยาบาลเปิดเผยราคาก่อนเข้ารับบริการ เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเปรียบเทียบค่ารักษาพยาบาลได้อย่างโปร่งใส เขาย้ำว่าความโปร่งใสและการแข่งขันในตลาด จะทำให้ต้นทุนลดลง และช่วยให้ระบบกลับมาเป็นธรรมกับผู้เสียภาษีอีกครั้ง วุฒิสมาชิกผู้เปิดโปงเรื่องนี้ยังระบุว่า การฟื้นระบบสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกา ต้องเริ่มจากการกำจัดปัญหาผู้ป่วยเงา และช่องโหว่ที่ทำให้บริษัทประกัน สามารถดูดเงินภาษีจำนวนมหาศาลไปโดยแทบไม่ต้องรับผิดชอบใด ๆ การเปิดเผยครั้งนี้จึงกลายเป็นชนวนสำคัญที่ผลักให้รัฐบาลต้องพิจารณา ปฏิรูปโครงสร้างด้านสุขภาพที่ประชาชนรอคอยมานาน วันเกิดเด็กกลายเป็นโศกนาฏกรรม 4 ชีวิตดับ และ 10 กว่าคนบาดเจ็บ ในเหตุกราดยิงที่รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกาเผชิญความสลดครั้งใหญ่หลังเกิดเหตุกราดยิงภายในงานเลี้ยงวันเกิดของเด็กในเมืองสต็อกตัน รัฐแคลิฟอร์เนีย เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงหัวค่ำภายในห้องจัดเลี้ยง ที่มีผู้ร่วมงานระหว่าง 100 ถึง 150 คน ส่วนใหญ่เป็นครอบครัวที่พาเด็กมาร่วมฉลอง บรรยากาศที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กเล็ก ต้องกลายเป็นความโกลาหลภายในไม่กี่วินาที เมื่อเสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่องหลายนัด รายงานระบุว่ามีผู้ถูกยิงทั้งหมด 14 คน โดยเสียชีวิต 4 ราย 1 รายเป็นชายหนุ่มวัย 21 ปี อีก 3 รายเป็นเด็กอายุ 8 ปี 9 ปี และ 14 ปี เหตุสลดครั้งนี้ทำให้แคลิฟอร์เนียจมอยู่ในความเศร้าอย่างหนัก เจ้าหน้าที่ฉุกเฉินจำนวนมากเร่งรุดไปยังที่เกิดเหตุ เพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ บางรายต้องทำการปั๊มหัวใจทันทีเนื่องจากอาการสาหัส ขณะเดียวกันมีผู้บาดเจ็บอีก หลายคนถูกนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง และบางรายยังคงอยู่ในภาวะวิกฤต ตำรวจท้องถิ่นระบุว่ามีผู้ก่อเหตุเป็นชายสองคน หลังก่อเหตุได้ขับรถหลบหนีอย่างรวดเร็ว ทำให้หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายหลายหน่วย รวมถึงสำนักงานนายอำเภอเมืองซานฮัวคิน สำนักงานตำรวจเมืองสต็อกตัน และหน่วยงานของ FBI ต้องออกติดตามตัวอย่างเร่งด่วน เบาะแสในเบื้องต้น ชี้ว่าเหตุการณ์นี้อาจเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งของกลุ่มอาชญากรท้องถิ่น หรือปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นในวงการดนตรีใต้ดิน แต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ เหตุกราดยิงครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความรุนแรงที่ยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องทั่วสหรัฐอเมริกา แม้จะมีการถกเถียงด้านกฎหมายควบคุมอาวุธปืนมายาวนาน แต่เหตุการณ์ลักษณะนี้ยังคงเกิดขึ้นในสถานที่ที่ควรปลอดภัยที่สุด โดยเฉพาะงานเลี้ยงของเด็กที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะกลายเป็นจุดจบอันน่าสลด เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐยืนยันว่าจะเร่งสืบสวน เพื่อนำคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว พร้อมทั้งย้ำว่าชุมชนต้องร่วมมือกัน เพื่อต่อสู้กับปัญหาความรุนแรงที่กำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในประเทศ เหตุการณ์ครั้งนี้จึงไม่เพียงแต่ทำให้แคลิฟอร์เนียอยู่ในความโศกเศร้า แต่ยังเป็นสัญญาณเตือนถึงปัญหาที่ลึกซึ้งกว่าที่สังคมอเมริกันต้องเผชิญอยู่ทุกวัน กระแสข่าวจากสหรัฐอเมริกาทั้ง 3 เรื่องที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกัน สะท้อนให้เห็นภาพความเปราะบางด้าน ความมั่นคงของหนึ่งในประเทศมหาอำนาจ ที่มีบทบาทสูงต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยด้วย ทั้ง 3 เหตุการณ์ประกอบด้วย การตรวจสอบผู้ลี้ภัยจากอัฟกานิสถานมากกว่า 100,000 คนที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการคัดกรองอย่างรัดกุม การเปิดโปงระบบโอบามา แค่ว่ามีผู้ป่วยเงาจำนวนมากที่ทำให้ประเทศสูญเสียงบประมาณสูง และเหตุกราดยิงในงานวันเกิด เด็กที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ภายในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณเตือนสำคัญที่ไทยควรเรียนรู้ เพื่อนำมาปรับใช้กับนโยบายความมั่นคงของประเทศ ประเด็นแรกด้านความมั่นคงชายแดน และการตรวจสอบผู้ลี้ภัย เป็นบทเรียนสำคัญอย่างยิ่งสำหรับไทยสหรัฐอเมริกา ที่มีเทคโนโลยีการตรวจสอบชั้นสูงและงบประมาณมหาศาล ยังสามารถเกิดการเล็ดรอดของบุคคลที่มีความเสี่ยงได้มากถึงระดับแสนคน เหตุสังหารทหารหญิงในกรุงวอชิงตันดีซีเป็นเครื่องยืนยันว่า หากระบบคัดกรองอ่อนแอเพียงเล็กน้อย ผลลัพธ์ที่ตามมาสามารถกลายเป็นโศกนาฏกรรมทันทีสำหรับไทยที่มีพรมแดนติดกับประเทศ ที่กำลังมีความตึงเครียดและมีเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ เช่น กัมพูชาและเมียนมา การคัดกรองบุคคลที่หลั่งไหลเข้ามาย่อมมีความเสี่ยงสูงกว่าเท่าตัว ไทยจำเป็นต้องใช้บทเรียนนี้เพื่อย้ำให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการเพิ่มทรัพยากร ด้านความมั่นคงชายแดน รวมถึงการบังคับใช้มาตรการตรวจสอบคนเข้าเมืองอย่างเข้มงวด แม้บางครั้งจะถูกวิจารณ์ว่าดุเดือดเกินไป แต่ความสูญเสียหนึ่งชีวิตยังมีค่าน้อยกว่าความเสียหายของทั้งชาติ ประเด็นที่ 2 เกี่ยวกับระบบสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกา ซึ่งปรากฏว่ามีผู้ป่วยเงากว่า 35% ในโครงการโอบามาแคร์แสดงถึงปัญหาโครงสร้างด้านข้อมูล การกำกับดูแล และความโปร่งใส แม้สหรัฐอเมริกาจะเป็นประเทศพัฒนาแล้ว แต่ยังมีจุดอ่อนที่ทำให้เงินภาษีจำนวนมหาศาลไหลไปยังบริษัทเอกชน โดยแทบไม่ต้องตรวจสอบ สิ่งนี้เป็นข้อเตือนใจไทยว่า หากระบบราชการหรือหน่วยงานด้านสาธารณสุข ขาดมาตรการตรวจสอบอย่างจริงจัง ประเทศไทยก็อาจเผชิญความเสียหายลักษณะเดียวกันได้เช่นกัน ในช่วงเวลาที่งบประมาณของรัฐต้องถูกใช้ไปกับนโยบายสังคมหลายด้าน ไทยควรเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของสหรัฐอเมริกา เพื่อพัฒนาระบบข้อมูลด้านสุขภาพให้เชื่อมโยงกันอย่างมีประสิทธิภาพ ลดช่องโหว่ ไม่เปิดทางให้เกิดการทุจริต หรือการใช้ข้อมูลประชาชนโดยมิชอบ เหมือนในกรณีของสหรัฐอเมริกา ส่วนประเด็นที่ 3 เหตุกราดยิงในงานวันเกิด เด็กที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ยิ่งตอกย้ำปัญหาความรุนแรงในสังคมอเมริกัน ซึ่งเกิดขึ้นแทบทุกสัปดาห์ แม้แต่พื้นที่ที่ควรปลอดภัยที่สุดอย่างงานเลี้ยงเด็ก ยังถูกแทรกซึมด้วยอาวุธปืน และความขัดแย้งของกลุ่มอาชญากร ไทยเองแม้จะไม่มีปัญหาการยิงสาธารณะในระดับที่เกิดขึ้นเป็นประจำแบบสหรัฐอเมริกา แต่ก็มีเหตุการณ์ความรุนแรงในบางพื้นที่ เช่น ชายแดนภาคใต้ หรือกรณีอาชญากรรมเดี่ยวที่เกิดจากปัจจัยส่วนบุคคล ข่าวจากสหรัฐอเมริกาจึงเป็นบทเตือนว่า หากไม่มีการควบคุมอาวุธที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงการสร้างสภาพแวดล้อมสังคมที่ลดความขัดแย้ง ไทยก็อาจต้องเผชิญรูปแบบความรุนแรงที่คล้ายคลึงกันในอนาคต ทั้ง 3 เหตุการณ์สะท้อนภาพรวมว่า ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ยังเผชิญปัญหาความมั่นคงภายในที่ซับซ้อน ทั้งการตรวจคนเข้าเมือง สาธารณสุขที่มีช่องโหว่ และความรุนแรงจากอาวุธปืน ความจริงนี้ทำให้ไทยมองเห็นความสำคัญของการรักษาความมั่นคงแบบรอบด้าน ไม่ใช่เพียงด้านการทหาร แต่รวมถึงข้อมูลข่าวกรอง การจัดการคนเข้าเมือง การควบคุมอาวุธปืน และการดูแลสวัสดิการประชาชนอย่างโปร่งใส ดังนั้นสำหรับไทย ข่าวเหล่านี้ไม่ใช่เพียงเรื่องไกลตัว แต่คือบทเรียนสำคัญที่ควรนำมาใช้เพื่อเสริมกำแพงความมั่นคงของประเทศให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น สถานการณ์โลกในช่วงเวลานี้สะท้อนอย่างชัดเจนว่า ความมั่นคงของประเทศใดประเทศหนึ่งไม่เคยเป็นเรื่องภายในประเทศนั้นเพียงลำพัง แต่เป็นคลื่นแรงที่สามารถส่งผลกระทบไปยังทุกภูมิภาค โดยเฉพาะประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งอยู่ในจุดตัดสำคัญของผลประโยชน์ระหว่างชาติมหาอำนาจ ข่าวทั้ง 3 จากสหรัฐอเมริกาที่เรานำเสนอในวันนี้ ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ที่เกิดไกลตัว แต่คือสัญญาณเตือนที่ไทยต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด ปัญหาการคัดกรองผู้ลี้ภัยจำนวนมากที่เล็ดรอดเข้าสหรัฐอเมริกา โดยไม่มีการตรวจสอบที่รัดกุม เป็นภาพสะท้อนว่าต่อให้มีเทคโนโลยีและงบประมาณมากเพียงใด ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย ก็สามารถกลายเป็นช่องโหว่ด้านความมั่นคงได้ทันที ไทยซึ่งมีพรมแดนยาวและเต็มไปด้วยเส้นทางธรรมชาติ จำเป็นต้องใช้บทเรียนนี้เพื่อเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบบุคคลเข้าออกประเทศ ลดความเสี่ยงของการแทรกซึมโดยกลุ่มอาชญากรรม หรือผู้มีแนวคิดรุนแรง ในด้าน ระบบสาธารณสุข เหตุการณ์ผู้ป่วยเงาจำนวนมากในโครงการของสหรัฐอเมริกา ชี้ให้เห็นว่าหากระบบข้อมูลไม่โปร่งใส งบประมาณของรัฐก็อาจถูกสูญเปล่า และประชาชนอาจไม่ได้รับสิทธิประโยชน์อย่างแท้จริง ไทยต้องรักษาระบบการตรวจสอบ และความโปร่งใสให้รัดกุม เพื่อไม่ให้เงินภาษีของคนไทยตกอยู่ในวงจรที่ไม่เกิดประโยชน์ เหมือนที่เกิดขึ้นกับประเทศมหาอำนาจ ส่วนเหตุกราดยิงในงานวันเกิดเด็ก แม้จะเป็นเหตุการณ์เฉพาะพื้นที่ แต่เป็นสัญญาณเตือนเรื่องการควบคุมอาวุธปืน และปัจจัยทางสังคมที่ก่อให้เกิดความรุนแรง ไทยแม้จะมีสถานการณ์ต่างออกไป แต่การพัฒนามาตรการเฝ้าระวัง เพิ่มความปลอดภัยในชุมชน และควบคุมอาวุธให้เข้มงวด ยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องเดินหน้าต่อเนื่อง ในภาพรวมข่าวเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่าประเทศไทยจำเป็นต้องเสริมความแข็งแกร่งในทุกมิติ ทั้งด้านความมั่นคงชายแดน ความมั่นคงข้อมูล ระบบสาธารณสุขที่โปร่งใส และสังคมที่ปลอดภัย การติดตามข่าวต่างประเทศไม่ใช่เพื่อความตื่นเต้น แต่เพื่อมองให้ไกลขึ้น และนำบทเรียนมาปรับให้เหมาะกับบริบทไทย ประเทศไทยยืนอยู่บนพื้นฐานของความมั่นคง ที่ต้องสร้างด้วยมือของเราเอง การเตรียมพร้อมคือเกราะที่ดีที่สุด และความตระหนักรู้คือพลังสำคัญ ที่จะพาเราฝ่าคลื่นวิกฤตของโลกยุคปัจจุบันได้อย่างมั่นคงและสง่างาม